ไปหลังน้ำลงทะเลหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูอะไรทุกคน นู่นน่ะดำๆอ่ะ ไป ตาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสะดุดไม้ พอน้ำลดมันก็ไหลมาตามนี่เลย ตามน้ำ โอ้โห ได้กับข้าวแล้วปะเนี่ย นี่ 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 โอ้ยหลังจากที่น้ำมันค้างมาแบบหลายอาทิตย์ค่ะ อุ้ย ดูดูดู ยัวเยียยัวเยีย เอาเท้าติดหล่มแล้วค่ะ เอา อึ๊บ แล้วฉันจะใส่รองเท้าลงมาทำไมอึ๊บ โอ้ย เอ้ย ถอดแล้วกัน ถอด อย่าเด้งนะอึ๊บอึ๊บ เห็นไหมคะทุกคนหอยถ่าน แถวบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรคะเนี่ย นี่ค่ะพอน้ำลดแล้วมันก็ไหลมาเลยเนี่ยปกติมันอยู่กองอยู่ตรงนู้น พอน้ำมันไหลปุ๊บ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 ไหลเร็วมันก็ มากองกันอยู่ตรงนี้ น้ำมันค้างอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะ มันก็จะเหม็นขี้เลนหน่อย น่าจะมีน้องๆไปเอาทรายออก เพราะถ้าไม่ออกด้านในตรงนู้นน่ะน้ำจะท่วมบ้านนะคะ ก็เลยมีคนเอาออกแล้วแหละ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ทีนี้พอฝนตกมาน้ำมันก็จะใสแล้วเพราะว่าน้ำมันถ่ายเทไง ดูดิตะไคร่น้ำเต็มไปหมดเลย แต่ที่แน่ๆเยอะมากตรงนี้ โอ้ย นี่